ลำดับแรกนะคะ คือเราก็จะทำเป็นฐานของพรมก่อน ซึ่งเราก็จะแบ่งหนังยางเป็นกองละ 12 เส้นทั้งหมด 2 กองนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มร้อยตามอย่างในคลิปเลยนะคะ ถ้าคนที่ถนัดขวาก็ยึดมือขวาเป็นหลัก ส่วนคนที่ถนัดซ้ายก็ทำตามในคลิปได้เลยค่ะ ก็ทำไปให้ครบทั้งหมด 12 เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้คือเราก็จะดึงตัวฐานพรมออกมาจากแท่นนะคะ แล้วเราก็มาดึงเชือกอะค่ะให้แน่น แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ซึ่งตรงนี้เราก็จะดึงเพื่อให้ตัวฐานนะคะ มันมีความแน่น แล้วก็มาผูกปมให้แน่นนะคะ จะผูก 2 หรือ 3 ปมก็ได้ค่ะ ทำตามแบบในคลิปเลยได้นะคะ จากนั้นเราก็นำปมค่ะ คือดึงไปไว้ข้างหลัง แล้วก็จะนำตัวเชือกอะค่ะ ร้อยในช่องถัดไปอีก 12 เส้นที่เราแบ่งไว้เป็นอีกกองหนึ่งอะค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ครบทั้ง 12 เส้น ถักตามลักษณะเดิมเลยค่ะ ก็คือจะใส่ในรูถัดไป จากนั้นเมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นลวดลายค่ะ ซึ่งเราก็จะขึ้นเป็นตัวฐานของพรมก่อน ซึ่งฐานของพรมอะค่ะ มันจะมีลักษณะการร้อยก็คือใช้เชือก2เส้นใน1รูค่ะ ลักษณะตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็ในช่องต่อไปก็คือจะเป็นตัวพรม ซึ่งในลายเนี้ยค่ะ ก็คือจะเรียกว่าลาย1ลักษณะของพรมก็คือจะถักแค่เชือก1เส้น แล้วก็จะเป็นฐานของพรม แล้วก็ต่อด้วยเชือก1เส้น ทำจนครบรอบอะค่ะ แล้วเราก็จะมาขึ้นในส่วนของลายที่2กันนะคะ ซึ่งลายที่2เนี่ยตัว เนื้อพรมอะค่ะก็คือจะเป็นสีดำ เราก็จะใช้สีดำร้อยทั้งหมด2ช่อง แล้วก็จะตามต่อด้วยตัวฐานของพรมค่ะ ในพรม1ผืนเราจะกำหนดที่10ลาย นั่นหมายความว่า เราต้อง ทำการถักตัวเนื้อพรมอะค่ะ เช่นในพรมผืนนี้ตัวเนื้อพรมคือสีดำ เราก็จะถักสีดำไปทั้งหมด10เส้น แล้วก็ค่อยเป็นตัวฐานพรม แล้วก็อีกข้างหนึ่ง10เส้น แล้วก็ค่อยเป็นฐานพรมค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราทำครบ10ลายแล้วก็คือนับเหมือนตามในคลิปเลย คือตัวขาค่ะก็จะมีทั้งหมด10ขั้น พอเราทำครบ10ลายแล้ว ทีนี้คือเราก็จะมาเก็บขอบกันค่ะ ซึ่ง ของ ที่เราทำอะค่ะ คือตัวขอบกับตัวพรมอะคือเราจะทำให้มันสีตัดกันเพื่อความสวยงามนะคะ ก็ร้อยเหมือนลักษณะในพรมเลยค่ะ ก็ร้อยไป ให้หมดทั้งขอบเลยค่ะ ลักษณะนี้ ก็จะร้อยไปเรื่อยๆค่ะ พอมาถึงการ ขมวดปมนะคะ คือเราก็จะร้อยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเราก็ จะทำการขมวดปมเพื่อความสวยงามของพรมนะคะ เราก็จะมีการผูกปมค่ะให้ มีความแน่นหนานะคะ ผูกหลายๆทบเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเชือกที่เป็นเศษเหลือค่ะ คือเราก็จะทำการยัดมุมเพื่อซ่อนค่ะ เพื่อทำให้พรมเรามีความสวยงามน่าใช้มากขึ้นนะคะ ทำตามในคลิปเลยได้นะคะ